สวัสดีค่ะทุกคนตามที่หญิงโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ก็คือวันนี้จะไปหาเพื่อนซะหน่อยนะคะ คือเป็นได้แค่เพื่อนนะคะทุกคน ซึ่งก็คือ เจ บี ก็อต เซเว่น นะคะ ซึ่งหญิงเป็นติ่ง ก็อต เซเว่น เนี่ยนานมากแล้วนะคะ ใดๆคือที่งานพี่บีนะคะ ก็คือตอนแรกกะว่าจะไปวันแรก พอวันแรกไม่ไปพี่บีมาวันแรกจ้ะ ก็เลยไปวันสุดท้ายแทน ไม่ได้ไปเจอก็แค่ขอได้ไปอุดหนุนก็พอเนาะ วันนี้พี่คนไทยจะพาไปนะคะ เขาไปหิ้วของของพี่บีในงานมาแล้วนะคะ เขารู้ทางเส้นทางนะคะ ก็เลยจะพาหญิงไปออกมาจากซับเวย์ก็รอขึ้นแท็กซี่ต่ออีกนิดเดียวเพราะขี้เกียจเดินนะจ๊ะถึงแล้วที่นี่ที่ไหน อ่ะ ว่าตอนนี้ เฮ้ย อาร์ตไปไหนอะพ่อ ต้องได้แหละเนาะงานฟินก็มา ขึ้นเหมือนมือวาง โคตรอาร์ตเลยพ่อ อาร์ตมาก อาร์ตไปไหน อืมวันสุดท้ายของที่เหลือนะคะทุกคน ไม่คิดว่า เจ บี จะติดขนาดนี้ไง เพื่อนจ๋า เพื่อนจะติดไปไหน ดู อ๋อ ถ่ายเดินมากันแล้ว ก็ทำตาใหญ่มาให้ดูกระเป๋า
เออ ก็ติดเกิน
ขอซื้อกระเป๋าใบสุดท้ายที่นางวางไว้ตรงนี้ก็คือมันโซเอาไปแล้วนะคะทุกคนคือโซเอาไปแล้วแต่พนักงานบอกว่า เอาได้นะแต่ว่า ไอ้ตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ เออโพลารอยด์ที่มันติดตรงนี้ก็คือ เอาอันอื่นได้ไหม มันน่ารัก รูปนะจ๊ะ น่ารักก็อยากได้อะ
เอาไหม
ไปจริงๆนะคะก็คือหมดแล้วหมดแล้วจ้ะออฟโซจ้ะ ก็คือขอซื้อต่อนางบอกว่าไม่รับเปลี่ยนนะจ๊ะโอเคฉันก็ไม่เอาคืนเหมือนกัน อย่างสุดท้ายของจริง <laughs> มีเท่านี้อ่ะก็คือจะลงไปแล้ว โอ้ก็ยังรู้สึกแบบเออ พี่เข้าใจเลือดพี่เนาะ
เข้าใจมากเลย
<laughs> วันนี้วันสุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนลิ้นพันทำไม แต่เดี๋ยวพี่เขาก็คงมาตั้งเนาะฮิปสเตอร์ไปไหน นะคะทุกคน ไว้นะจ๊ะ ขวดเก็บไว้นะจ๊ะเทน้ำกินจ้ะเก็บขวดไป มาแล้วนะเพื่อน ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นคลิปปิดท้ายนะคะแล้วก็อยากจะบอกกับ พี่ เจ บี นะคะหรือคุณ Def ของเรานั่นเองก็คือ เราได้ไปดูผลงานของคุณแล้วเราชอบมากแล้วก็เราจะติดตามคุณในฐานะแฟนคลับไปเรื่อยๆ เป็นแค่แฟนคลับก็ได้จ้า